สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะช่องของคนทำเค้กกับหม้อแกงกับกระทะค่ะวันนี้นะคะเอาสูตรดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะนั่นก็คือโดนัทสูตรน้ำตาลไอซิ่งนะคะจากนมโรงเรียนค่ะซึ่งสูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะโดยที่เราเลือกใช้นะคะแป้งอเนกประสงค์ในขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องร่อนแป้งก่อนค่ะซึ่งเราจะร่อนแป้งอเนกประสงค์ทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เพื่อนๆใส่เกลือนะคะและพักส่วนนี้คนให้เข้ากันและพักทิ้งไว้ค่ะหลังจากนั้นนะคะเรามาทำในส่วนของยีสต์กับนมนะคะซึ่งเป็นนมต้องเป็นนมอุ่นเท่านั้นนะคะอย่าเป็นนมร้อนนะคะไม่งั้นยีสต์จะตายค่ะหลังจากนั้นใส่น้ำตาลเพื่อให้เป็นเชื้อยีสต์นะคะ ซึ่งน้ำตาลจะช่วยยีสต์พองตัวเร็วขึ้นค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่เนยสดค่ะลงไปนะคะที่เป็นเนยละลายนะคะหลังจากนั้นใส่ไข่ไก่นะคะเพื่อเพิ่มความนิ่มนะคะอีก1ฟองนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันและไปใส่ในตรงกลางของยีสต์ในแป้งนะคะตรงกลางของแป้งและหลังจากนั้นนะคะใช้พายตะล่อมให้เข้ากันค่ะ พอพายตะล่อมเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทีนี้นะคะเราต้องมาขั้นตอนการนวดกันนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้พื้นนะคะ ผิวที่นวดง่ายๆหน่อยนะคะ ซึ่งการนวดของเรานะคะ เราจะต้องโรยแป้งลงไปก่อนค่ะ โรยแป้งเสร็จนะคะ เราจะใช้มือในการนวดค่ะ แต่ลักษณะการนวดของที่ช่องเค้กหม้อแกงใช้ก็คือ นวดโดยการใช้การฟาดนะคะ ลงไปในบนโต๊ะนะคะ หรือเคาน์เตอร์แรงๆนะคะ เพื่อช่วยให้นะคะ ลักษณะการนวดจะเร็วขึ้นนะคะ เหมือนเราใช้เครื่องตีนั่นเองค่ะ ฟาดลงไปเลยค่ะ ฟาดมีแรงเท่าไหร่ฟาดไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พักในส่วนนี้ไว้โดยปิดฝาให้ขึ้น 2 เท่านะคะ หลังจากนั้นพอมันขึ้น 2 เท่าแล้วเราชกไล่ลมทั้งหมดค่ะ และ ค่ะ ทีนี้เราจะเจาะตรงกลางกันนะคะ งั้นเราจะวางให้ขึ้นฟู2เท่านะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ในการทอดค่ะ เราจะทยอยใส่ลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำไปทอดกันนะคะ โดยที่จะทอดด้านละครั้งนะคะ โดยประมาณ 1-2 นาทีนะคะ พอเหลืองนะคะ เราก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่อมน้ำมัน หลังจากนั้นรอให้เย็นนะคะ ถึงจะนำไปชุบด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ทั่วนะคะในโดนัทเลยค่ะ แล้วมาจัดเซตกันค่ะ แค่นี้นะคะ เราจะได้โดนัทนมโรงเรียนแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองเด็กๆชอบแน่ ถ้าเกิดใครสนใจจะทำขายสูตรนี้ใช้ได้แน่นอนค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ